สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ผู้ติดตามเราอยู่ที่วัดหนองคูพัฒนานะคะตำบล หนองแตกนะคะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ วันนี้พามาชมต้นไม้นะคะ สวยงามมากเลย ต้นไม้ต้นไม้แปลกตานะคะ ยังไม่ทราบชื่อ นี่ค่ะก็จะมี มีเป็นระย้อยนะคะ เป็นระย้อยออกมา ยาวๆประมาณนี้เลย ไม่ทราบชื่อนะคะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตไปถาม พระอาจารย์นะคะพระอาจารย์ที่ที่อยู่ที่วัด หนองคูพัฒนาแห่งนี้ สวยงามมากเลยค่ะ จะระย้อยออกมานะ เป็นพวงเป็นพวง เป็นกิ่งนะคะ เป็นกิ่ง เป็นก้านแล้วก็จะมีนะคะ เป็นพวงย้อยออกมา เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวยังไงจะไปถามชื่อนะคะ ไปถามชื่อแล้วก็จะพิมพ์ลงใน ใน ในข้อความให้นะคะ โอ้โห สวยงามมากนะคะ ต้นไม่ใหญ่มากนะ ต้น ต้นประมาณนี้นะคะ ต้นประมาณนี้ แต่น้องจะออกนะคะ จะออกดอกออกช่อออกมาเป็นพวงเป็นพวง เป็นพวงระยะนะคะ พวงระยะยาว ประมาณนี้นะคะ เป็นพวงระยะยาวเลย สวยงามมากค่ะ ในฝั่งนี้ก็มีนะคะ นี่นะคะ เป็นต้นไม้ที่ที่ที่สวยงามแปลกตานะคะ เขียว สีเขียวแล้วก็มี เป็นพวงระยะ เป็นพวงเป็นก้านระยะนะคะ ออกหายาวๆ สวยงามน่าชมมาก ตรงนี้อีกพวงหนึ่ง อืม ประมาณนี้เลยนะคะ สวยมาก สวยมากเลยวัด หนองคูพัฒนาตำบลหนองแตกอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของเราจนจบนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บายค่ะ อ๋อ